เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายภาพข้างในบ้านก่อนได้ไหมพี่เปิดไฟก่อนสองคนเข้าไปในบ้านเมื่อวานไม่ได้ถ่ายอะไรในบ้านนะ
และการข้ามข้ามน้ำซึ่งไม่เป็นเรื่องจากนะนะครับนะครับน้ำไม่เข้าว่าเทียมเลยนะครับซึ่งระดับก็ได้ใกล้กันช่วงนะครับนี่คือบรรยากาศของพัฒนาการน้ำเจ้าสงขลา
เมื่อต้นเดือนแล้วค่ะ ต้นเดือนนี่หมายถึงว่ามัน
บันไดชั้นบน
อ๋อก็บิ่มบิ่มก็คือ
ค่ะ
สองเมตร
บันไดนู้นนะคะ ใช่ใช่ ยังไม่ได้เข้าปริมปริม
ตั้งแต่ คืนของวันที่ ยี่สิบ จนทั้งถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ย่างเข้าวันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับได้มี หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับจากในทะเลอ่าวไทยเนี่ย พัดผ่านพาดเข้ามาในเขตจังหวัดสงขลาทำให้มีฝนตกในปริมาณมากก็ติดต่อกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วขณะนี้ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้เนี่ยประมาณ แปดสิบ มิลลิเมตรก็เกิด ทำให้เกิดน้ำท่วมขังนะครับเราเรียกว่าน้ำท่วมขังจากภูเขาต่างๆที่จะลงสู่ที่ราบเนี่ยมาค้างบนพื้นผิวจราจรอย่างเช่นที่อำเภอเทพาเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับที่มีปัญหาถึงกระทั่ง รถไฟไม่สามารถจะเดินได้ขณะนี้เนี่ยทางการรถไฟกับทาง พี่น้องชาวบ้านที่อำเภอเทพาก็สามารถซ่อมดูแลรถไฟก็เดินได้แล้วนะครับในขณะที่บนผิวจราจรไม่ว่าจะเป็นถนนกาญจนวนิชหรือถนนลพบุรีราเมศนะครับขณะนี้ทางแขวงการทางกับทางหลวงชนบทเนี่ยได้มาดูแลปักป้ายแล้วก็ให้พี่น้องเนี่ยใช้จราจรได้แล้ว ถามสำนักงานอุตุนิยมวิทยาว่าถ้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าฝนยังตกอยู่เนี่ยนะครับจะตกอีกนานไหม ทางอุตุบอกตกไม่น่าจะเกินวันที่ยี่สิบสองพี่น้องที่จะกังวลว่าเอ๊ะแล้วหาดใหญ่น้ำจะท่วมไหมหาดใหญ่เนี่ยจะต้องดูแลใน คลองอู่ตะเภาขณะนี้ปริมาณน้ำในลำคลองอู่ตะเภาเนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำนะครับเพียง หกถึงเจ็ด เมตรนะครับเพราะฉะนั้นยังรับได้ในขณะที่ ฝนที่ตกเนี่ยถ้าไปตกที่อำเภอสะเดาซึ่งเป็นต้นน้ำของคลองอู่ตะเภาจะไหลลงหาดใหญ่เนี่ย ที่ อำเภอเทพาเรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จุน้ำได้ห้าสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้เนี่ยที่อ่างเนี่ยมีน้ำเพียงแค่ยี่สิบสามล้านลูกบาศก์เมตรยังจุได้อีกสามสิบกว่าล้านเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกเพราะ หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยเราคิดว่าเราสามารถจะบริหารจัดการไม่ให้พี่น้อง เกิดน้ำท่วมได้นะครับยกเว้นว่าถ้าเกิดพายุใหญ่ๆเข้ามาติดต่อกัน สองถึงสาม ลูกนั่นอาจจะเป็นปัญหาแต่ในขณะนี้สภาพอากาศข้างหน้าใน สิบถึงสิบห้า วันเนี่ยยังไม่มีร่องรอยที่จะเกิดพายุหรือ depression มีแต่เพียงหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งถือว่าเป็นไปตามฤดูกาลนะครับอย่างไรก็ตามก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องที่อยู่บริเวณที่ราบต่ำนะครับหรืออยู่เชิงเขาให้ระมัดระวังเรื่อง ดินโคลนถล่มด้วยกับประการที่สองเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีลูกหลานของเราชาวสงขลาเนี่ยเสียชีวิตไปก็เนื่องจาก ฝนเพิ่งตกน้ำเพิ่งขึ้นลูกหลานก็เลยลงไปเล่น <coughs> ในน้ำ ก็ทำให้เสียชีวิตไปเพราะจมน้ำนะครับก็ขอให้ช่วยกันระมัดระวังดูแลด้วย